เดี๋ยวเด้อเอาไม้เด้อครับ
ครับโอเคครับ
โอ้ยโอ้ย
มันคือแกในขามันโอ้ยเจ็บมืออีหลี
โอ้ยเจ็บมือครับ
ตรงนี้เลย
โอ้ยหาวิธีอื่นซะ
เจ้าลองเอาลองเอา
โอ้ยโอ้เนี่ย
ที่นี่ล่ะ
เอาจังสีได้บ่ครับนี่
ได้อยู่ได้
เนี่ยจังสีได้บ่นี่
ได้ครับ
<laughs> เป็นนี่หยังก่อครับเนี่ย
ไม่เคยห้อง
นายผักอีหุ่มเอาไปอิหยังครับ
เฮ็ดยางจ้ะ
เอาไปเฮ็ดยา
คือขี่
เอาไปเฮ็ดยาติ
จ้ะ
สมมุติมีนักขี่มันเลิกแค่นี้เนี่ย
ต้องนั่งแกะทีละเม็ดจังซี่บ่ครับ
แกะทีละเม็ดล่ะจ้ะแกะหลายบ่ได้ <laughs>
นี่เนาะครับนี่เนาะในอีหุ่มในอีหุ่มแห้งนะครับเราไปเอาไม้ใส่ครับนี่
มานำเพื่อนบ้านจ้ะ
เอานำเพื่อนบ้านไปหาขอเอาจังซี่บ่
จ้ะ
โอ้
เพราะมันเลิก
ยาอิหยังครับยาเบาหวานบ่
ยาเบาหวาน
ยาเบาหวานนะครับผมเห็นแกะได้ดนแล้วเด้พี่น้องเฮาแกะทีละเม็ดทีละเม็ดจังซี่ล่ะเฮาไปเอาเฮาจั่งใดบัดผู้ใดเพิ่นรับซื้อเพิ่นซื้อเฮาจั่งใดครับเพิ่นซื้อเฮาจั่งใด
ซื้อ ห้าเม็ดบาท
เนี่ยห้าเม็ดบาทเนี่ย
จ้ะหาในบาทหนึ่งจ้ะ
นี่ที่แกะออกจั่งซี้แล้วนี่ห้าในบาทหนึ่ง
จ้ะ
เวลาไปขายก็เทออกนับนับนับเลยบ่
จ้ะ
โอ้
เทออกนับไว้
<laughs> มื้อหนึ่งเจ้าแกะได้จักเม็ด <laughs>
ผมไม่แก่ผม
จังว่ามื้อหนึ่งเจ้าแกะได้จักเม็ดนี่
ก็เริ่มแก่
นี่จั่งสิแกะโดนปานใดครับเนี่ยนี่นี่แกะโดนปานใดนี่ซ้ำนี่ซ้ำที่เห็นอยู่นี่
โดนเติบอยู่
บ่โดนผมแก่บ่โดน
เตี้ย
ครับผมแก่
มันก็เริ่มแก่
ผมรถเกี่ยวผมมา
อ๋อเขาก็เริ่มแกะมื้อนี้ก็คืออยู่นี่นี่นี่เป็นเม็ดจั่งซี้แล้วห้าเม็ดบาทเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมไล่เบิ่งอยู่นี่ประมาณประมาณสามร้อยนะครับสามร้อยก็ห้าเม็ดบาทสามร้อยได้เงินหกสิบบาทแล้วอยู่ในกระป๋องนี่
แต่แกหัวเทียมนี่มันก็อย่างนึงอีกแก่ยากหัวเทียมแก่เปียก
เน่าก็มีเลย
เอาเราต้องแกะให้เพิ่นนำบ่หรือจั่งใดต้องเอามาแล้วต้องมานั่งแกะจั่งซี้บ่เพิ่นจั่งซื้อ
บ่แม่นผมสิส่งให้ทางบ่อนอันนี้มันเป็นอันนี้เป็นยาสมุนไพรเป็นโรคเป็นแก้โรคเบาหวาน
แม่นอยู่เข้าใจอยู่แต่ว่าเราต้องเราต้องแกะจั่งซี้บ่เพิ่นเพิ่นจั่งสิซื้อเรา
ครับ ครับ
เอ้า
แก้สั่นนะครับ
มันสิได้
แกะจั่งซี้ล่ะจ้ะน่ะแกะแล้วก็ไปส่งเขาเจ้าส่ง
แก้
โอ้มัน
ส่ง
แล้วเขาเจ้าก็มานับเม็ด
ส่งเพื่อเราไปส่งพุ่นพุ่นนี่พวกไอ้
นับเม็ดแล้วก็ไปส่งตัวทาง
ส่งทั้งเคียนครับ
เชียนจ้ะ
ทางเขื่อนอุบลรัตน์พู้น
ครับ
จ้ะ
อำเภอใดครับ
เพื่ออยู่อยู่แถว
บนลัดทาง
อยู่ขอนแก่นนี่แหละ
อ๋ออำเภออุบลรัตน์
จะเบิ่ง
ขอนแก่นนี่เนาะชื่อเนาะอำเภออุบลรัตน์
ครับเป็นบุรัต
เอ้าผมก็เคยอยู่อำเภออุบลรัตน์สามปีพู้นเดะล่ะ
ครับ
<laughs> มันผมคือบ่เห็นหม้องรับซื้อผักอีหุ่มจักเที่ย
บ่ เพราะว่า
ทาง
ครับผม
ผมก็บ่รู้กันแต่ว่าเพิ่นมี
อ๋อเนาะเอานี่
ครับ
อันนี้เพิ่นเซียนนะครับเพิ่นมาหาใส่ใส่หยังอะใส่ด่างเนาะ
ใช้ด่าง
อ๋อใส่อยู่หน้าหน้าผมแหละครับพี่น้องเฮา
ผมจะหาไปหาไปผมอยู่ในประเทศไทยนี่หา
อืม
ไปเฮ็ดเป็นยาเป็นโรค
คือหนึ่งเดี๋ยวผมสิถามนะคือเฮาไปหานะผักอีหุ่มมาแล้วเฮาก็มาแกะให้เป็นเม็ดจั่งซี้
ครับ
แล้วเฮาก็มาแกะจั่งซี้ติเพิ่นจั่งซื้อ
เออครับ
บู๊ย
หนังสือ
มันสิโดนปานใดล่ะครับมันจั่งสิได้เต็มเนี่ยมันสิบ่
โดนเติบอยู่
บ่เพิ่นว่า
เฮ็ดอยู่
เวลาว่างเขาครับเขาเลิกงานมาเขา
โอ้ครับผม
ก่อสร้างเขาหยังเขาเฮ็ดงานหยังก็ตามโรงงานก็ตามเขามาแก่ไว้สินะ
อืม
เวลาว่างเราจั่งไป
เอาเวลาว่างเขาไหมครับ
เอาคันบ่แกะเพิ่นบ่ซื้อบ่ครับ
บ่จ้ะ
เอ้า
บ่แม่นเขาว่า
มันอัน มัน
แต่ว่าเพิ่นซื้ออยู่แต่ว่าเขาก็ต้องคัดเขาเอานี่เขาไป
มันเอาในมัน เอาในมัน
ไปให้ที่ที่ว่าที่ว่าทางบ่อนบ่ครับ
คันเอาไปจั่งซี้
ครับผมเพิ่นซื้อบ่อนเนาะ
เออซื้อบ่อนอยู่คำให้ครับ
ครับอยู่คำไฮ
ครับ
แล้วก็อันนี้เราก็ไปหาเอง
ครับหาเอง
หาแล้วก็มานั่ง
เออนั่งแกะ
เบาหวานเวลาเขากินเขากินจั่งใด
แกะ
ต้ม
ยังว่า
บ่เพราะว่าผมสิเหนือท่านเดี๋ยวพอจะเอาผมสิขอเบอร์ไลน์กันแน่แต่ว่ามันจะมีแก่เขา
น้ำมันน่ะ มันมียาน้ำยา
ตอนนี้เขาที่มีเขาเฮ็ดให้ให้อยู่สองคนแล้ว
โอ้
กินน้ำมันเลย
ครับ
เนี่ยกินน้ำในอีหุ่มเนี่ย
ครับเอออีหลี
เราต้องเอามือแกะไปทีละเม็ดจั่งซี้เนาะ
เออทีละเม็ดเออแกะละเม็ดเนาะ
ซุมนี้แม่นบ่นี่
ครับครับแม่นเออครับแกะเบิ่นนะครับ
โอ้บุ้ย
แกบ่นิ่มบ่ถุง
โอ้ มันบ่แม่นของง่ายเด้พี่น้อง
ว่าเพิ่นโอ้ยากเด้อบ่เคยแกะในขามเด้อ
เอาคือเก็บมือแท้
เจ็บแล้วจ้ะ
เจ็บมันเหรอเจ็บเล็บเฮามันเหรอมันแข็งเนาะ
มัน อืม มันแข็ง
บุ้ยโอ้เทได้ออกแล้วพี่น้องโอ้นี่ครับ
เจ้าเออ อืม
โอ้ยเจ็บมือ
บ่เจ็บ
เจ็บมันเหรอเจ้าเจ็บ
เอานี่เจ้านั่งแกะอยู่จั่งซี้
แกบ่แกเล่นซื่อนี่แก
แก
ติ
เล่นนี่ครับ
เล่นแกบ่ว่าอัน
โอ
หนูเฮ็ดงาน
้ย นี่ครับนี่คือในอีหุ่มแห้งนะครับ
อืมในห่มแห้งเออ
นี่ครับในอีหุ่มแห้งแล้วก็
เออในห่มเออ ครับ
ต้องเอามาแกะให้ได้เม็ดจั่งซี้เด้พี่น้องเพิ่นจั่งสิซื้อนะครับผม
อืม
ถ้าถามว่าซื้อคุ้มค่าบ่ห้าเม็ดบาทนี่ก็ก็คุ้มผมก็บ่รู้หรอกมันคุ้มบ่นะครับแต่ว่าผมแกะเบิ่งเม็ดหนึ่งมันหันมันคือเลือกยากแท้ล่ะเดี๋ยวเด้อเอาใหม่เด้อครับ
แม่นี่แหละ เจ็บ ครับเอาโอเคครับ
โอ้ยโอ้ยอื้อ
มันคือแกในขามันโอ้เจ็บมืออีหลี
โอ้ยเจ็บมือครับ
ตรงนี้เลย
โอ้ยหาวิธีอื่นซะ
เจ้าลองเอาลองเอา
โอ้โอ้เนี่ย
ที่นี่ล่ะ
เอาจั่งซี้ได้บ่ครับเนี่ย
ได้อยู่ได้
เนี่ยจั่งซี้ได้บ่นี่
ได้ครับแต่ว่ามันจะเป็นที่มันบวกหมักแห้งมันกันเอา
ฮิบพี่น้อง
ครับ
เจ็บแล้ว
เจ็บ
โอ้ย มันคือเลือกบอบบางแท้ละบาดนี้ <laughs>
ผมไปกดนี่ผมเอา
ป้าพี่น้องว่าเป็นของง่ายเลยครับเนี่ย
ใจผม
ของยากอยู่เดะนี่
โว้ยวันร้องมึง จะได้ขามึงไหนขามึง
เออต้องต้องเฮามานั่งแกะเป็นเม็ดจังซี่นะครับพี่น้องจังสิได้ห้าเม็ดบาทนะโอ้ยผมแกะไปสองเม็ดว่างหันผมเจ็บมือเลยครับพี่น้อง มันคือแม่นผมตัดเล็บมาใหม่เนาะมื้อเช้านี่
ย่านอยู่
เดี๋ยวบ่ได้บ่ได้เดะนี่
ป้าเจ้านั่งแกะอยู่นี่หมดมื้อนี่
จ้ะ
เต็มกระปุกนี่พี่น้องสิใช้เวลาเท่าใดครับพี่น้องบ่แม่นสิใช้คันแม่นผมนี่ผมใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเด้อ <laughs> เว้าซื่อเด้อครับพี่น้องเฮา โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีโรงงานรับซื้อเนาะมีมีหม้องรับซื้อเนาะรับซื้อในอีหุ่ม ในอีหุ่มแห้งเพิ่นเอาแต่แห้งบ่ครับเป็นเพิ่นบ่เอาแม่นบ่
จ้ะเอาซะเนี่ย
อืมบัดนี้ซุมื้อนี้มันก็บ่แม่นของหาง่ายเด้อีหุ่ม
มักเป็นก็เอาได้แต่ว่าห้ามไปตากแดด
อ๋อต้องตากแดดแบบเพิ่นบ่ซื้อติแบบแบบเป็นหมากเป็นในจั่งซี้เพิ่นบ่เอาบ่ครับ
เอา
เออว่าจั่งซั้นเนี่ย
เอาเอารถมาเก็บมันก็เอาแต่เขาก็ว่า
เขาก็ไปคาดอีกที
ถ้าจะซื้อนั่นน่ะเขาผมนี่เก็บใส่กระสอบดีกว่าสอบละห้าร้อยดีกว่า
ก็ได้ไปแจก
อ๋อใส่โอ้เนี่ย
บ่สอบถุงปุ๋ยเขาอย่างที่เขา
โอ้เนี่ยเนี่ยนี่คือจั่งซี้ใส่สอบละห้าร้อย
บ่แม่นเป็นฟักไหมผมจะเห็นใบหุ้ม
อ๋อ เอาแบบเป็นฝักแห้ง
ฟักแห้งยาวบ่มาใส่กระสอบ
ใส่กระสอบคือเต็มกระสอบปุ๋ยนี่ห้าร้อยเอ้าเจ้าคือบ่เอาจั่งซั้น
เออ ครับ ผมหาอยู่เนี่ยผมหาหมู่บ้านเนี่ยผมพอต้นแล้ว
ก็ได้มาแจก
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าหมู่เจ้าเป็นหยังต้องมานั่งแกะอีก
อันนี้ผมนั่งแกะเวลาซื้อแกะไว้เด้เพราะว่าอยู่ไปส่งมืออื่น
โอ้ โอ้พี่น้องครับ
เสาเนี่ยส่งเสาเนี่ยไปโรงงานใหญ่น่ะ
ได้มาแจกอีกคือเก่า
โอ้ได้มาแกะอีกหมายถึงว่า เพิ่นให้เราแกะเพิ่นจ้างเราแกะอีกติ
แกพวดหนึ่ง
ครับจังอีก
จ้ะ
อ๋อคือคือหมากแห้งนี่เราขายแล้วห้าร้อย
ขายแล้วเออห้าร้อยไปได้ไป
บัดนี้มาแกะนี่คือเพิ่นจ้างอีกต่างหาก
จ้างอาหาร
โอ้ยก็ว่าจั่งซั้นเนี่ย
ผมว่าท่านก็ว่าว่าจะเอา
เออ
สร้างเป็นพวดหนึ่งจ้ะ
ไปชั้นบ่ได้เด้ผมว่า
ก็นึกว่ามันต้องแกะจั่งซี้จั่งสิซื้อห้าเม็ดบาทแหมเออ
บ่แม่น อันอันอันนี้หาเม็ดบาทอยู่แต่ว่าเฮา
โอ
จะบอกมาจากต้น้มาจากต้นคือปักเศษบ่
ครับโอ้พี่น้องเราเบิ่งนะครับเป็นถือว่าเบิ่ง เป็นชีวิตหลากมุมอีก
เออหลังมุ
อย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเราเป็นเรื่องราวของชีวิตอีกนะครับเราคนเรา พ่อแม่พี่น้องเรานะครับผมหลากหลายอาชีพหลากหลาย การทำมาหากินนะครับ มันก็มีหลากหลายมีหลายอย่างแล้วก็ แต่ว่าผู้เจ้าก็คงสิบ่ได้เฮ็ดแต่ในอีหุ่มดอกเนาะคงสิมีแนวอื่นเฮ็ดอยู่ดอกเนาะ
โอ้ย หลายอยู่
เออเฮ็ด
นั่งอยู่ดึง
นี่ครับจั่งนี้ล่ะเราก็มาหาปลาจั่งซี้ครับหาปลาสู่ลูกสู่เมียเรานะครับ
นี่แหละ
แล้วก็แฟนก็ทำงานคือกันแม่นบ่ครับ
ครับ
ทำงาน
ทำงานก็สั่นนะ
พากันทำงานก่อสร้างอยู่อยู่บ้านใดครับ อยู่
นี่อยู่บ้าน ปันฟางครับ
อ๋ออยู่บ้านฝางเนาะมา มาเฮ็ดงานอยู่บ้านฝางเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยมาหาปลาแล้วก็เลยผู้แฟนนี่ก็เลยมานั่งแกะในอีหุ่มนะครับผม
จริง
แกะในอีหุ่มนะครับก็คือเม็ดมะรุมนั่นเองนะครับผมมะรุมนะครับ รักษาโรคนะครับผมบอกว่าเป็นรักษาโรคเบาหวานนะครับแต่ว่า คือตอนแรกผมเข้าใจว่าเราต้องไปหาอีหุ่มแห้งแล้วก็มานั่งแกะจั่งซี้จั่งเอาไปขายนะครับก็คือบ่แม่นเมื่อกี้ว่า เป็นหมากแห้งใส่กระสอบไป กระสอบปุ๋ยสอบหนึ่งให้ได้สอบละห้าร้อย แม่นบ่ครับเออแล้วบัดนี้ก็
ใจที่นี่เขาก็ได้
แม่นว่าเราบ่แกะเราก็ได้เราก็ได้ขายแล้วสอบละห้าร้อยเออ
เออแล้วเขาใจเขาใจเล่นไปเขา
อันนี้แกะเรียนไปก็คือเขามาหาจ้างเราแกะอีกที่หนึ่ง โอ้ยดีเด้ครับ บ่แม่นของง่ายเด้ครับพี่น้องเราชีวิตนี่อย่าล้อเล่นกับชีวิตเด้อครับพี่น้องชีวิตบ่แม่นของเล่นนะครับ
งั้น
พี่น้องเราลูกหลานน้องนุ่งเบิ่งอยู่ก็ ดำเนินชีวิตอย่างมีสติเด้อพี่น้องเรานะครับผมชีวิตบ่แม่นของเล่นนะครับ
นี่หมากแห้ง อันนี้มันหมากกันเนี่ย
ครับ
แห้งมันแห้งเชื่อมต้นมั้ง
อ๋อนี่โอ้นี่บ่เอาแม่นบ่
บ่เอาเออทิ้ง
อืม
เอาแต่นวลกับเขานะ
เหนียวจ้ะ
อืม
อ๋อ นี่ครับนี่เบิ่งนี่แม่บ้านของนี่เพิ่นแกะจนว่านิ้วโป้เลือดออกแล้วนี่ครับ
เหนียวเด่น
โอ
เราต้องก็ต้องนั่งแกะไปเพราะว่าคันบ่แล้วก็กระเทือนอีกแม่นบ่ครับ
้ เอานี่
ก็คือได้เอามาเฮ็ดแล้วมันก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ
เอาเนี่ยแล้วหายแก้ว
ก็คือเราเอามาเพิ่นจ้างให้เราเท่าใดเราก็เฮ็ดให้มันแล้วนะครับผมเบิ่งจนว่ามือแตกแล้วนะครับผมแกะสองในเมื่อกี้ผมก็จนว่าปวดมือนะครับนี่ยังเจ็บๆอยู่นี่ ไปคุยตำบักหุ่งบ่ได้เด้นี่
อย่ามือ
เสียบ
เพราะมันสิแสบมือเลยนะครับผม
แต่ ตำจะประกอบพ่อมาเนี่ยเอ้ย
โอ้ยนะครับผม
เขาปลาปิ้งมานะ
เอาพี่น้องเฮาก็ช่วงนี้ก็ เสียวเขาขึ้นเล่านะมื้อแลงก็ยังบ่ทันได้มีแนวไปหรอกก็หยุดสี่มื้อนี่ก็ ยังบ่ทันได้แพลนว่าสิไปไสนะพี่น้องเฮาเฮาก็พอดีเฮาก็มาเห็นเรื่องราวของ คนสู้ชีวิตอีกนะครับผมก็คือนี่แหละครับ มานั่งแกะในอีหุ่มนะครับนั่งแกะไปเรียนไปแต่ว่าเฮาก็เฮ็ด ตีต่างเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวขาเวลาไปเนาะเฮาก็บ่ได้ คือบ่ได้ฟ้าวเนาะครับก็เฮ็ดไปเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวก็ ขาเวลาไปเนาะแม่นบ่อ้าย ก็ หาหลายๆทางเนาะ นะครับผมหาหลายๆทางแล้วก็ ซอยกันทำมาหากินนะครับพี่น้องเฮาบ่ซั้น ชีวิตเฮามันก็สิ ลำบากนะครับคันเฮาบ่สู้นะครับพี่น้องจั่งผมเว้าก่อนฮักนี่ก็ ผมก็สู้คือกันนะพี่น้องเฮาบางเที่ยมันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันไปนะครับคือจั่งผมบอกล่ะก็ บ่ได้ดีกว่าผู้อื่นก็ก็บ่ได้เลิศเลอ perfect อิหยังกว่าไผนะครับก็แค่ว่า
แต่ว่าในมันก็คมอยู่เด้
ครับผม เอ้
ในไปอีห
อันแล้วครับผมก็ว่าอยู่หมู่เจ้าคือบ่หาวิธีอื่นที่แก้ที่มันบ่เจ็บมือกว่านี้ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
คมก็เจ็บเด้
ครับผม
เหนียว
อืมแบบเราใส่ใน กะลังแล้วอิหยังปิดแล้วก็สั่นสั่นสั่นคือยังกระเทียมมันสิบ่ได้บ่โอ
บ่ออก บ่ออก
บ่ได้กระเทียม้นี่
นะ
กระเทียม
สั่น
ครับผม
นี่
เท่าใดมันก็อยู่นั่นล่ะ
กระเทียมนี่
โอ้
ทางบ่อนว่าแกนี่มันไปแกมาแล้ว
นะครับผมอืม
มันแกบ่ได้บ่คือ
เอาครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งนะ
ไม่ไม่
มันมันบ่ออก
ครับผม
บ่ออก
ก็คือให้เบิ่งว่า
แกยากเนี่ยเม็ดที่หุ้มเนี่ย
ต้องสู้นะครับชีวิตนะครับต้องสู้นะครับ
แกในขามแกง่ายดิ
ถ้ามีแนวทางอันใดที่พอสิ
ขามแกง่ายดิ
มันเหนียวเด้
หาสิสร้างได้ที่มันเป็นอาชีพสุจริตเฮาก็เฮ็ดไปนะครับพี่น้องอันใดที่มันบ่สุจริตเฮาก็อย่าไปหาเฮ็ดนะครับพี่น้องเฮ็ดแล้วมันบ่ดีนะครับมันสิทุกข์ใจภายหลังแต่ว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดแนวที่มันถูกต้องเฮ็ดแนวที่มันสุจริต
บ่มักเด้นี่ แกในห่มก็ได้
มันก็สิบ่ได้มีหยังนะครับมันก็สิมีแต่แนวได้กลับมาแล้วก็มีความสุขสุขทั้งคนทำสุขทั้งคนรับนะครับผมตัวเฮาก็มีความสุขครับพี่น้องผู้ใดคิดอยากรวยทางลัดไปหาเฮ็ดแนวที่มันนั่นก็มันก็บ่ดีนะครับพี่น้องเฮาเอาก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเฮาชีวิตต้องสู้ครับเกิดมานะครับผมในหุ่มตอนนี้ก็เพิ่นบอกว่าเมื่อกี้ใช้รักษาเบาหวานแล้วก็มีคนหายแล้วนะครับผม
รักษาโรครักษาคน
หายไปสองคน
กะ ก็คงต้องเป็นเรื่องของทางวงการแพทย์ที่สิต่อยอดกันต่อไปนะครับส่วนผมก็นำเสนอเรื่องเล่าวของชีวิตนะครับผมเอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับสู้ต่อไปครับผมชีวิตหลากมุมกับผมกรฮักผู้บ่าวมักเลาะครับ